จากกีฬาที่จะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์มาดูเส้นทางการท่องเที่ยวเส้นทางใหม่กันบ้างครับ จังหวัดภูเก็ตเตรียมเปิดเส้นทางท่องเที่ยวบินตรงภูเก็ตประเทศไทยจากเมืองจางจาเจียสาธารณสาธารณรัฐประชาชนจีน สานสัมพันธ์สร้างตำนานท้องทะเลและหุบภูเขา กระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นตุลาคมปีนี้ครับ ภาคเอกชนจังหวัดภูเก็ตร่วมกับทางการเมืองจางจาเจียสาธารณรัฐประชาชนจีน ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ด้านการบริหาร โรงแรมนานาชาติ และสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวจังหวัดฝั่งอันดามัน ภูเก็ตกระบี่ โดยมีตัวแทนของเมืองจางจาเจียประกอบด้วยเติ้งเจียน ประธานคณะกรรมการประจำสภาประชาชนเมืองจางจาเจีย จางซง หัวหน้าสำนักงานจัดการอุทยานแห่งชาติวู่หลิงหยวน ซุนหลิง วิศวกรใหญ่ของสำนักงานท่องเที่ยวและวัฒนธรรม หวังฉวนจู รองนายกเทศมนตรีเขตหยงติง เกิงซิวหมิง ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดสำนักงานจัดการอุทยานแห่งชาติวู่หลิงหยวน ซูหยวนเจีย หัวหน้าสำนักงานสำนักงานจัดการอุทยานแห่งชาติวู่หลิงหยวน หลิวเจีย ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทพัฒนาท่องเที่ยวบานเทียนถัง เจี้ยนหยงฟาง อธิการบดีสถาบันการศึกษา และจางซื่อเสียง ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทท่องเที่ยวจางจาเจีย สำนักงานจัดการอุทยานแห่งชาติวู่หลิงหยวน เมืองจางจาเจียครับ
ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสหกรณ์ท่องเที่ยวภูเก็ต สถานีตำรวจท่องเที่ยวภูเก็ต บริษัททัวร์ แล้วก็สื่อมวลชนค่ะ มาร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทางทะเล อุทยานแห่งชาติสิรินาถ ด้านการจัดการท่องเที่ยวแล้วก็ความปลอดภัย และยังรวมไปถึงความร่วมมือในการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวระหว่างจังหวัดภูเก็ต และก็เมืองจางจาเจี้ยพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์แล้วก็แบ่งปันข้อมูลค่ะ เพื่อที่จะสร้างตำนานภูเขาและทะเล โดยเมืองจางจาเจี้ยนะคะ จะเป็นอีกแหล่งหนึ่งในการที่จะมีสิ่งธรรมชาติอะค่ะ ที่อยู่ล้อมรอบเป็นอุทยานที่มีความสวยงาม โดยเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ ทางคณะตัวแทนจากเมืองจางจาเจี้ยค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลอุทยานแห่งชาติสิรินาถไปแหลมพันวาค่ะ ไปวัดพระใหญ่ แล้วก็ในวันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า สิงหาคม ทางคณะจะเดินทางนะคะ โดยทางเรือค่ะ เพื่อที่จะสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยว ณ อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ ก่อนที่จะเดินทางกลับเมืองจางแจเจี้ยประเทศ เอ่อ ขออภัยค่ะ ก็คือที่เมืองจางแจเจี้ย สาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
ทางนี้ครับนักท่องเที่ยวในประเทศไทยเดินทางไปยังเมืองจางจาเจียเฉลี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนต่อปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งอยู่ในลำดับที่สามของเอเชียรองจากเกาหลีและมาเลเซีย ขณะที่นักท่องเที่ยวจากเมืองจางจาเจียนิยมเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางแรกในการตัดสินใจ โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ต หากเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวการบินตรงจากเมืองจางจาเจีย จะทำให้นักท่องเที่ยวคนไทยมีค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวที่ลดลง คาดว่าจะเปิดเส้นทางได้ช่วงก่อน high ช่วงก่อน high season ตุลาคมปีนี้ครับ
ถ้าสมมุติว่าได้เปิดเส้นทางก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่จะเดินทางไปเมืองจางจาเจี้ย หรือว่าจางเจียเจี้ยที่ทุกคนคุ้นหูกันก็จะต้องมีการไปต่อเครื่องที่กรุงเทพก่อนก่อนที่จะไปใช่ไหมคะแต่ถ้าเปิดที่ภูเก็ตแล้วก็สามารถที่จะบินตรง
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่คุณวรุณบอกไปก็จะทำให้ลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายลงไปได้ด้วยค่ะ